สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮักหลายแอคคอเดียน Channel พี่น้อง พามาเบิงบ่อเลี้ยงปลาตาสาพี่น้อง ลงปลาอย่างนั้น
ปลานิ่นปลากระโห้ปลา ตะเพียนปลาจีน
โอ้ลงหลายชนิดตัวเนี่ย จักหมื่นลงจักหมื่นเนี่ย บ่อเนี่ย
ลงไปหมื่นกว่าบาท
ค่าค่าไอ้ ซื้อพันธุ์บ่ หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทหมื่นตัว ตัวละ
ตัวตัวละจักตัง
ฮะ ถุงละร้อยก็ร้อยตัว
ถุงละร้อยร้อยตัว ถึกตัวละบาทเนาะ
ตัวละ
โอ้หมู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 มันใหญ่
ยังไงก็เดี๋ยวตัวที่ตายดิ
ตะเพียนหรือเปล่านะ
ตะเพียนปลา
โอ้
ปลานั่นปลาที่ศพเนี่ย
ปาดพี่น้อง
ปีนี้ว่าสิมันต้องสิลงอยู่ดอกปีกายก็ลงเด้
พี่กายลงแม่นบ่เปิดลงแม่นบ่
ปีกาย ลงปีกาย
ประมูลบ่หรือหรือเฮ็ดเอง
เสียบัตรเอง
เก็บบัตรเองพี่น้อง
บัตรละเจ็ดร้อยพี่กาย
ปีกายนี่ บัตรละเจ็ดร้อย
เออเสียบัตรเองพี่กาย
แหละเจ็ดร้อยพี่น้อง
เออพี่กาย
ปีนี้คันคันปลาใหญ่ก็ลงอีกเนาะ
ลงสิลง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแต่ปลาว่าปลามันสิใหญ่ส่ำใด
ปีนี้ก็ลง
อุ้ยเป็นตาสะอ่อน
ว่าสิลงช่วงละช่วงเดือน นี่หน้า
หว่านมุมเดียวเลยสิบ่หว่านอาหารนี่
วันอยู่นี่แล้ว
บ่ให้กินหลายทาง
บ่
ให้มากินหม่องเดียวเลย
เสียงหยังดังนั่นบึ้มบึ้ม
ไป
นั่น
ปลา
นั่นไง
ฮะ สนู
นั่นนั่นโอ้เสียงเจ้าโจกกันโอ้ย
โอ้พวกพวกนี่บ่
เออ
โอ้ยยกหัวฮะ
ว่ามันเสียงป่ามันดอนลงมาได้ขึ้นที่โตด
โอ้ตัวใหญ่ก็มีพี่น้อง
เป็นไงก่อน
วางใกล้ๆให้เบิ่งเบิ่งตัวใหญ่เบิ่ง
อ่ะ
ใส่ใส่มันอยู่ใส่ใดวะ
ตัวใหญ่มันบ่จากมาแล้วยน มาแต่พวกดื้อๆนี่น้อย
เออเออกำลังบ่าวกำลังสาวเนาะ
ตัวใหญ่นี่ลบแล้วบ่จากมาแล้ว
ลบเลี้ยงแล้ว
บักใหญ่ๆแต่มันยากเขาเวลาเขาไต่ไฟให้มันกินแม่งนั่นล่ะ
อืมอันนั้นสิมาหมู่หมู่ใหญ่
เออหมูน้อยมาบ่ได้แล้วถีบบึ้มบึ้มอยู่ใต้หลอดไฟ
เหลือบ่เนาะหมู่หมู่เก่าไอ้หมู่ที่ปีแล้วมีเหลือบ่
ว้ายก็หลาย
เหลือหลายอยู่ติ
พันหมดแล้วเนาะ
โอ้
โอ้ พี่กาย
ปีกายนี่ไอ้
พี่กายปลาปีเดียว
ปลาปีเดียว
ปีนี้มันปีมันปลาสองปีก็บวกกับปีนี้
เออเออเออบวกของเก่าของใหม่
เออ มันติด
โอ้ยเป็นตาสะอ่อนพี่น้อง สามสี่พัน สายพันธุ์ ปลาจีน ปลาตะเพียนปลานิ่นปลากระโหพี่น้อง
ปลาอีสบปลานี่
ปลาอีสบก็มี
ปลาจีนอยู่นี่นี่มัน
โอ้ ปล่อยทุกชนิดบ่ปล่อยแต่ปลาบึกเนาะ ปลาบึกปล่อยบ่
ที่นั่นเอาปลาบึกมาปล่อยเขาได้ขึ้นไปไกลเด้
ปลาบึกอ่ะ
เออผู้ใดตัวใหญ่สุดเลยรางวัลนี้รางวัลให้สี่ร้อย
อ๋อมีรางวัลพิเศษให้
บักไอ้ เห็นมันซาได้ได้มันได้ปลาบึกขึ้น
อ๋อทิดวัน
เออ
เอ่อทิดวันเป็นคนใด
นั่นแหละได้ปลาบึกขึ้น
ประมาณจักโล ปลาบึก
ไม่ปลาปีเดียวมันได้
ห้าโลบ่
สี่โลเจ็ด
สี่โลเจ็ด
หมูปลาตะเพียนหมูปลานิ่นหมูเก่าๆสิมาเฮ็ดพอพันในพันมันก็ได้ ตัวละโลกว่า
อืม
ก็เลยบ่มีได้รางวัลมันได้ แจกทุกคน มันเลยบ่พอพอ
อาหารนี่ อาหารเป็นชนิดเดียวเลยบ่
เฮ้ย
อาหารนี่คืออาหารสูตรเดียวเลยบ่
อาหารปลาร่วมนี่แหละ
อาหารปลาร่วมสูตรเดียวเลยพี่น้อง
สูตรเดียว
โอ้
มัน
เนื้อที่นี่ มันไร่กว่าๆ
ไล่ สามงาน
พูดแล้วประมาณพูดแล้วเนาะเลือกตามเบิ่งตามเบิ่งพื้นที่พี่น้อง
แต่เนี่ยนะนั่นไล่หน้าให้นั่นมันไล่สามงาน
เออให้ทัดกันไป
มันสิน้อยก็ให้น้อยก็สานี่
เออ เกือบสี่สองไร่พุ่นละพี่น้อง
ฮะ
เบิ่งเนื้อที่แล้วเกือบสองไร่พุ่นละ ขาดหน่อยนึงเออ
ขาดประมาณบ่ถึงงาน
เราบ่อนี่ขุดลึกปานไหนเนาะ จักเม็ด
น้ำยังยังเยอะนี่บ่
จักเม็ด ความลึก
น้ำยังเยอะนี่ประมาณสามสี่เมตร
โอ้
นั่น
บ่อเป็นบ่อน้ำลึกไปเลยจน
ถ้าลงจากเสาไปนั่นสองเมตร แล้วเสาอยู่นั่นเสาสามเมตรครึ่งนั่นเดี๋ยวเท่านั้น
อ๋อ
เดี๋ยวนี่
ก็สิเหลืออยู่ประมาณสองเมตรกว่า
สองสองเมตรประมาณเมตรกว่าคนต้นนั่นสองเมตรเลย ดึงจากหัวเสาลงมาใส่น้ำ
รวมรวมเบิดเสาเสานี่ความยาวก็คือสามเมตรครึ่ง
นั่นว่า สามเมตรครึ่ง เออ นั่นแหละเหลือ แต่ว่าเสามันอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยหลังจากตีนเสาลงไปนะมันสองเมตรกว่า
มีร่องเลดกลางบ่เนาะหรือขุด
บ่มีเสมอ
ผ้าไอ้พื้นเสมอเลย
เออ
ฝาพื้นเสมอทีเดียวเลย
เออ
บ่มีเลดกลาง
เออ
โอ้ยพี่น้อง
คุณ
กินเมื่อเยี่ยมเมื่ออายเขาเลยเด้อ <laughs> เอากินลูก
คุณ
เฝ้ากินเฝ้าไง
ใช้ปลาบักเตียง
อืมเฝ้าได้ใส่งาน
บักเตียง ทายเงาอยู่
เตียงกะมีพี่น้อง
แตงอยู่ผู้สา
บ่อึดแนวอยู่แนวกินอยู่ให้ ปลายหน้าพี่น้องแตงก็ปลูกอ้อม คู่สะเลี้ยงบ่อเลี้ยงปลาพี่น้อง ไก่ กาเลี้ยงพี่น้อง สูตรผสมสูตรผสม ไก่กะเลี้ยงพี่น้อง สุ่มไก่เล่า เป็น เกษตรพอเพียงพี่น้อง มีเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ด มีหลายบ่อพี่น้องเพิ่น เฮ็ดไว้ วางหนึ่งหันปีแล้วมันมันงูเหลือมเนาะ ปีแล้วงูเหลือมมากินไก่หมู่นี่แหละพี่น้อง พอดีจับได้ก็เลยเอาขึ้นไปปล่อยถึงเขาขึ้นสิกลับมากินอีกสักบุปีนี่ จับได้แล้วเพิ่นก็เลยเอาไปปล่อยถึงเขาขึ้นพี่น้องปล่อยธรรมชาติ พริกพริก
ถูกไหม
พริกเราหอมจะลงใหม่พี่น้อง หมูพริกต้นเก่าก็มีเก็บเหลืออยู่เหลือกินบ่ละพริก พริกมะเขือ แตง แตงข้างพี่น้อง สองร่องยาวตาม คู่สระพี่น้อง กำลังงามเลยพี่น้อง กำลังจ่อ กำลังจ่อหน่วยพี่น้อง จ่อแล้ว กำลังออกดอกออก ผลแล้วพี่น้อง กำลังออกหน่วย ด้านหนึ่งกับพริก ตรงร่องกลางกับแตง ระกอ ระห้องระห้อง นะ ภาษา พื้นบ้าน บางพื้นบ้านบางบ้าน เอิ้นระห้อง บ้านบุคาเอิ้นบักฮุง ภาษากลางก็เรียกลักกอ นี่ก็ได้ยินว่าสิสูบน้ำขึ้นมาเฮ็ดนาปังอีกแล้วนี่พี่น้อง แถวเนี่ย เพิ่นเฮ็ดทุกปีนาปังพี่น้อง พุ่นผาแยงเขียวๆอยู่นั่น ฟาร์มหอยเสียอ้อยพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเยี่ยมไปชมจักมือ อยู่ใกล้กัน คาดว่าเอา ทำความสะอาดบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็คาดว่าสิเอาน้ำขึ้นมาเฮ็ด หน้าปังพี่น้องอ้าว ทายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกัน หน้าพญายสา เกษตรพอเพียงพี่น้อง พอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งสำบายดีสุขุทุกคนอย่าเก็บอย่าไข้อย่าจน ขอให้สุขีสุขขัง มีตังใช้ทุกทวนหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม